สวัสดีครับ นี่คือควันหลงศึกเจ้ามวยไทยเสาร์ที่ 26 สิงหา ศึกเจ้ามวยไทยทั้ง 4 คู่วันนี้สนุก บทวิเคราะห์ของหงแดงนะเข้า 3 คู่พลาด 1 คู่ พลาดคู่ไหนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ขอบคุณ FC นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง FC ทักเข้ามาเยอะเหลือเกินบอกว่าอาจารย์หงแดงช่วยทำบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยแบบชนเรท FC มองว่าการวิเคราะห์แบบชนเรท FC ได้ประโยชน์ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะทันสมัย ขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมมาเชียร์อย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะบทวิเคราะห์เข้า 3 พลาด 1 เราไปดูซิว่าศึกเจ้ามวยไทยของหงแดงพลาดคู่ไหน คู่หนึ่งนะก้องกุลาจิตเมืองนนท์เจอกับดีแม็กหยกขาวแสนชัยมวยไทย 135 ก้องกุลาเนี่ยดาวรุ่งนะพุ่งแรงจากจิตเมืองนนท์ขณะที่ดีแม็กเนี่ย จอมเก๋านะ เป็นมวยอาวุธดีชกระดับคู่เอก วันนี้ก้องกุลาถือว่าเป็นการขึ้นชั้นนะขึ้นชั้นขึ้นลิฟต์มาเจอนักมวยรุ่นพี่ก้องกุลาซ้ายขณะที่ดีแม็กนี่ขวา วันนี้การชกตลอด 5 ยก ขอบอกว่าก้องกุลาเนี่ยของเขาดีจริงๆ แข้งซ้ายออกแต่ดอกแต่ละลูกแต่ละดอกเนี่ยเนื้อเนื้อเน้นๆจบตั้งแต่ยก 3 นะยก 3 เป็นต้นไปนี่ถือว่าจบดีแม็กนี่หาไม่เจอเข้าไม่ติด วันนี้ก้องกุลาได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างนะเลทเปิดขึ้นมาต่อแพง 5-2 นะเลทเปิดขึ้นมาต่อแพงวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ดีแม็กมองว่าดีแม็กเนี่ยเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งโป๊กผ่านมวยเบอร์ดีๆ วันนี้น่าจะต้านก้องกุลาจิตเมืองนนท์ได้แต่ปรากฏว่า ขาดตั้งแต่ 3 ยกแล้วแข้งซ้ายของก้องกุลาเนี่ยมันเตะหนักจริงๆเตะตามตามตามวันนี้ดีแม็กสู้ไม่ได้ แพ้หลุดลุ่ย คู่แรกนะ วันนี้หงแดงพลาด มาที่คู่ 2 คู่ 2 ยอดกตัญญูเจอทูมอโร่118วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่ยอดกตัญญูนะ2 ยกแรกเนี่ยทูมอโร่ทำได้ดีมากๆเดินเบียดเดินชนนะ เดินเบียดเดินชนโอ้โหแล้วทูมอโร่วันนี้ได้ยาฉีดด้วย 60,000 ขณะที่ ยอดกตัญญูนะวันนี้ ดักบวกหมัดบวกศอก ขวางหน้าสู้นะ3 ยกแรกทูมอโร่ทำได้ดีมากๆขณะที่ยอดกตัญญูนะวันนี้ถ้าไม่มีศอกถ้าไม่มีเหลี่ยมไม่มีเชิงมาช่วยวันนี้มองว่าเสร็จ 4-5 นะโอ้โห 4-5 เป็นนี่เลยทูมอเรอร์โดนเข้าหานะขณะที่ยอดกตัญญูวันนี้ดักบวกหมัดบวกศอกขวางหน้าแทง ใช้หลักเหลี่ยม วันนี้ทูมอโร่หัวที่หัวตำอ่ะ ครบ5ยกนะยอดกตัญญูเบียดเฉือนชนะทูมอโร่สนุกเลย เลทเปิดนะเลทเปิดยอดกตัญญูต่อ 2-1 วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่ยอดกตัญญูโอ้โห วันนี้ เบียดคู่ขี้สูสีเป็นอย่างยิ่ง มาที่คู่3นะคู่3ป้องกันแชมป์130ช่อง3วูคองเจอกับเขาผ่องมวยคู่นี้เคยแพ้กันมา เป็นขาวผ่องเคยแพ้ วันนี้มาเจอกัน มีแชมป์130เป็นเดิมพัน3ยกแรกเนี่ย โอ้โหขอบอกว่าขาวผ่องเนี่ย มันกินถึงคอ ลูกแก้ลูกกันลูกหัก ลูกเสียบทำได้ดีเยี่ยม มวยคู่นี้มาพลิกเกมที่ยก4ยก4ปลายๆด้วยนะต้นๆเนี่ยเป็นขาวผ่องนำไปก่อน แต่ปลายๆเนี่ยเป็นวูคองนะดักบวกหมัดบวกศอกศอกแล้วคู่ต่อสู้เป๋ ขณะที่มีลูกหักนะลูกหักแล้วแทงตามโอ้โหลูกนั้นสวย นี่คือลูกพลิกสถานการณ์ จากที่เป็นรองพลิกกลับมาเป็นต่อ ยก5นะวูคองเดินเบียดเดินบทสักพักหนึ่งก็เดินออกมาคุมเชิง ขณะที่ยก5เนี่ยขาวพองออกมาเดินนะดูว่าเมื่อออกมาเดินเหมือนเป็นตัวแพ้เลย ออกมาเดินยิ่งเดินยิ่งหมดยิ่งหาไม่เจอ วันนี้วูคองของเขาดีจริงๆวันนี้พลิกสถานการณ์3ยกแรกเป็นรอง พลิกกลับมาเป็นต่อปลายยก4สุดท้ายครบ5ยกวูคองป้องกันแชมป์ได้โอ้โหสนุกสนุกเลย49 48ทั้ง3เสียงเลยเบียดเบียด วันนี้เบียดเฉือนชนะป้องกันแชมป์130ปอนด์ช่อง3ได้อีกครั้งหนึ่ง มาถึงคู่4โอ้โหคู่4เนี่ยถือว่าสำคัญ มหาโชคจิตเมืองนนท์เจอกับโรบคอป พัฒสานนท์ยิม โรบคอปนี่มาแทนนะวันนี้โรบคอปมาแทนโอ้โหวันนี้มหาโชคแบกน้ำหนักหลายปอนด์ วันนี้เล็กกว่าด้วย 2-3 ยกแรกเนี่ยมหาโชคดูเป็นรองนะ สรีระรูปร่างดูเป็นรองแรงบวกแรงปะทะดูเป็นรอง ยก4นะยก4กลั้นใจเดินโอ้โหยก4เนี่ยต้องเดินแล้วไม่เดินไม่ได้ แข้งของโรบคอปนี่ขอบอกว่ามันหนักแรงอ่ะโอ้โหเตะเนี่ย มหาโชคกระเด็นกระดอนนะ ยก4ต้องกลั้นใจเดินเดินจิ้มหมัดเดินต่อยหมัดสุดท้ายนะกระแทกทัดมาลา ส่งโรบคอปร่วงลงไปให้กรรมการ จับแพ้ในยก4โอ้โห หลับ ศอกที่สมบูรณ์แบบมากๆทัดมาลาวันนี้มหาโชคหรือรถถังเมืองย่าโม ทำได้ดีขณะที่ทำได้ดีตัวเองเล็กกว่าวันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่มหาโชคนะ บทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ เข้า3คู่พลาด1คู่ ขณะที่พลาดก็ถือว่าเป็นการพลาดที่มองว่า คู่ต่อสู้นะ อย่าง ดีแม็กเนี่ยจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้เพราะเก๋ากว่า แต่วันนี้เมื่อพลิกสถานการณ์กลับมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร พลาดก็ถือว่าพลาดบทวิเคราะห์วันนี้เข้า3คู่ขอบคุณ FC นะที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง เดี๋ยวหงแดงจะทำคลิปดีๆฝากเสิร์ฟส่งตรงถึง FC ศึกเจ้ามวยไทยช่อง 3 วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ